มาแล้วครับ กบผัดเผ็ด ราดข้าวนี่เขาจะแบบ กลิ่นนี่แบบ ฉุนมากมีแบบ ฉุนนี่คือแบบแบบแบบฉุน ฉุนฉุนขึ้นจมูกฉุนสะใจเลยนะแล้วก็มีนี่ มีพริกไทยมีใบกะเพราไว้ สุดยอด นะครับ ไม่ต้องอะไรมากก็ น้ำจิ้มก็ที่ พริกน้ำปลาพริกน้ำปลาเนี่ยเขาจะบีบ มะนาวแล้วก็มีเอ่อ มีอะไรนะมี มีกระเทียมด้วย ราคาไม่แพงนะ อันนี้เป็นอาหาร จะสั่งเป็นอาหารแบบเป็นกับอย่างเดียวก็ได้ผมก็ในกรณีที่สมมุติว่า มากันสักสี่ห้าคนก็สั่งอาหารสักสี่ห้าอย่าง แล้วก็สั่งข้าวเปล่ามาเป็นโถหรือเป็นจานอย่างเงี้ย เออคนแต่ละคนก็จะได้กินคือเราสั่งมาห้าอย่างใช่ไหม เออเราก็จะมีโอกาสได้กินกลับเลยห้าอย่างเลย อาจจะเป็น กะเพรา จานหนึ่งขาหมู เอ่อใบมะดันราดข้าวเนี่ยมันมีเมนูอยู่ มีเดี๋ยวนะปลาไหล ราดข้าวกบราดข้าวหมูป่าราดข้าวหมูกรอบราดข้าวขาหมูไม้มะดันราดข้าวกะเพราราดข้าวหมูไก่เนื้อหมึกกุ้ง ไข่ดาวไข่เจียวก็มีนะครับต้มยำปลาช่อนต้มยำไก่ ต้มจืดปลาดุกทอดผัดเผ็ดอย่างเงี้ย คือถ้ามาหลายคนหรือว่าบางใครเออบางคนชอบแบบทานเนี่ย มากันสิบคนก็สั่งสักสิบอย่างเลยคนละอย่าง ไม่ได้สั่งคนละอย่างเลยสั่งมาหมดเลยนะ มาเป็นกับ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 อืมแล้วก็ราดราดราดข้าว เอ้ยไม่ใช่ราดข้าวดิสั่งมาเป็นกับแล้วก็ สั่งข้าวเปล่ามาอยากกินอะไรกินเลย ต้มยำ เมื่อก่อนเนี่ยผมชอบสั่งเนี่ย ต้มยำไข่ ต้มยำไข่อ่อนเนี่ยโอ้อร่อยมากมากันสี่ห้าคนได้กินกันแบบ แล้วก็กบจริงๆมีเมนูอื่นที่ไม่ได้เขียนอยู่นี้ก็ก็สั่งได้นะ กบทอดกระเทียมนู่นนี่นั่น อาหารสุดยอดเลย ฝีมือนี่ยังเหมือนเดิมเหมือนสามสิบกว่าปีที่แล้วเลยนะ ฝีมือนี่แบบ หาคน เทียบเคียงยากอ่ะ <laughs> แต่ตาปุ้มนี่ วิธีการผัดเนี่ย กำลังดี ไม่แห้งไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปไม่ แบบดีอ่ะ เอาง่ายๆ ฝีมือนี่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้านนี้อาหารป่าร้านแรกๆในลาดกระบังที่ ผมมาทานสมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วสามสิบกว่าปีนะ อ๋อ ได้ครับเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนะฮะ ตำแหน่งที่ตั้งก็มีนะฮะ ถนนเลียบคลองมอญนะครับผมสวัสดีครับ